กระแทกแซก
ผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนที่เริ่มมันไม่ใช่พวกเราแล้วว่ะ มันคือพี่ๆทุกคนแล้วว่ะ
เออครับ
เอาละอยากจะให้แซกกระแทกฟุตหรือฟุตกระแทกแซกดีครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาทีละอย่างทีละอย่าง
อะไร
ทีละทีทีละอัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือได้ยินเขาว่ากระแทกกัน
ทีละอย่าง เดี๋ยวไม่มีใครจะแบบให้เขาไปกระแทกผู้หญิงว่างอะไรเงี้ยเหรอหรือว่าอะไรไม่เอาใช่ไหมอ๋อโอเคโอเคก็อ่ะเอาเอาเอาอย่างแรกก่อน แซกกระแทกฟุตครับ
เอ้ย อันนี้พี่
ทีด้านหน้ากี้ตาเหลือกเลย
แล้วอันหลังเลยพี่ท็อปอันหลัง
อ่าไหนเราถามเองเลย
ถามเองเลย
อ่า
อ่ะ
พุทธกระแทกแจ็คดีไหมฮะ
เดี๋ยวก่อน
วัด คือวัดจากพลังเสียงเนี่ยรู้สึกว่า ใครกระแทกกันไม่สองขอให้มึงกระแทกกันก็พอ ว่าจะเสียง ใครใครมันไม่สำคัญเว้ยขอแค่